สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ RLeasystyle RL นะคะ วันนี้ RL ก็อยากจะมาส่งเสียงทักทายทุกๆคนนะคะสำหรับคนไหนอาจจะยังไม่คุ้นชินกับ RL เนาะก็ขอ กราบสวัสดีงามๆนะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆบ้านเลยเนาะ บ้านหลังนี้ก็เป็นอีกบ้านหลังที่2ของ RL นะคะที่มีความตั้งใจนะคะอยากจะสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็ ยังต้องการกำลังใจอีกค่อนข้างมากพอสมควรนะคะตอนนี้ก็ขอบคุณกำลังใจที่พี่น้องทุกท่านที่ สนับสนุนนะคะให้กับบ้าน RL หลังนี้นะก็อยากจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมา อีกนะคะก็หวังว่าทุกคนก็คงจะให้การสนับสนุนนะคะเหมือนอย่างเช่นหลังแรกที่ผ่านมาเนาะก็ยังไงก็ต้องกราบสวัสดีแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะฝากหัวใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้อายก็เลยนำเอาดอกไม้สวยๆนะคะมาฝากนะคะเป็นดอกไม้ในร้านดอกไม้เนาะก็คิดว่าใครชอบช่อไหนกระถางไหนก็เลือกเอาก็แล้วกันเนาะ <laughs> วันนี้อาจจะส่งเสียงพูดแจ้วๆสักหน่อยหนึ่งหลังจากที่ปล่อยคลิปมาแล้วในบ้านหลังนี้ เป็นคลิปที่มีความยาวไม่มากเกินไปนะผ่านมาแล้ว 6 EP EP นี้เป็น EP ที่ 7 ก็เลยส่งเสียงมาทักทายนะคะว่า RL มาแล้วนะพร้อมกับเสียงแจ้วๆนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับ RL Easy Style RL นะคะแล้วก็ถ้าหากว่ายังชอบในเสียงเพลงก็บ้านหลังแรกก็ยังคงไว้อยู่นะคะบ้านหลังนั้นก็จะมี หลากหลายด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้จะไม่ได้ลงเพลงนะคะแต่ว่าจะทำ ในรูปแบบไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะคะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งหนึ่งเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ